ไปเลย เหลือเวลาอีก5 นาทีคุณแค่ย่างหน้าเดียวเองอีกหน้าหนึ่งคุณยังไม่พลิกกลับคุณคิดว่ามันจะสุกทันหรือเปล่าฮะ
เอา ถ้ามันหมดเวลาแล้วเชฟก็กินตามนั้นเลย
คุณต้องมีความรับผิดชอบต่อผู้กินนะผู้กินไม่สามารถกินของดิบนะฮะเตือนแล้วฮะโอเคฮะ
สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่องสมใจอยาก Channel V2 นะคะ วันนี้เราจะมาทำซี่โครงหมูหมักกันนะคะ เราจะเอาไปย่างไฟหอมๆเลยนะคะทุกคนเนี่ยอย่างแรกคือต้องมีซี่โครงแล้วก็วัตถุดิบที่เราจะใช้ปรุงนะคะ เอาเป็นทำน้ำหมักนะก็จะมีน้ำมันหอย มีน้ำปลานะคะ อันนี้ใช้ชูรสด้วยนะคะ แล้วก็ซอสฝาเขียวตัวนี้คือไฮไลท์ แล้วก็มีชูรสนะคะ แล้วก็พริกไทยกระเทยแก้หน่อยดิโอ้ยกระเทียม อย่างแรกคือเราก็ตำกระเทียมไปเลยนะจ๊ะตำไปเลยเยอะๆหอมๆตำให้แตกนะคะ มันจะได้หอม มาจ้ะ พอเราตำได้ที่แล้วนะป๊าบเขาให้ แล้วก็รสดีไปเลย หยอกไป30 ทีเมื่อกี้น้ำปลานิดหน่อย พอน้ำมันหอย พอแล้วก็ลืมไม่ได้ลืมหรอกเอาไว้สุดท้ายเพราะว่าอันนี้มันต้องบดพริกไทยดำ โอเคประมาณนี้ถ้าเป็นพริกไทยเม็ดก็เอาสักแบบขยำมือแล้วก็มือพลังแล้วนะทุกคนแล้วเราก็ ลุกไปเลยจ้ะ ร้อยแหละร้อยแหละทีนี้ ถูเข้าไปให้มันซึมเข้าไป คุณเหลือเวลาอีก15 นาที5 นาทีอะไรก่อนแค่เข้าตู้เย็นมันก็หมดเวลาแล้วไหม
ยังต้องหมักอีกยังต้องแช่ตู้เย็นอีกเหรอ
ใช่ให้มันซึมเข้าไปค่ะแช่ตู้เย็นมันจะทำให้ ซึมเข้าไป
เออไม่ได้แช่ทำให้ซึม
นะคะแล้วเอิร์ธกลัวเมียเอิร์ธได้ซึม โอเคอันนี้แหละแล้วก็เอาไปตั้งไว้ที่ตู้เย็นสักชั่วโมงหนึ่งพอ ตอนนี้หมูได้แล้วถ่านได้แล้วใกล้มอดแล้วเอาลงเลยนะ ก็เดี๋ยวเรายืนพลิกไปพลิกมาทุกคนต้องพลิกไปพลิกมาป่ะวะ
ก็คอยดูไงเดี๋ยวมันจะไหม้
เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวมันจะไหม้เพราะว่าซี่โครงมันจะต้องใช้เวลาย่างแล้วก็พิถีพิถันนิดนึงมันแล้วออกมา ร่อน มันจะออกมาร่อน
ไม่รู้จักเพราะไม่เคยเห็น
คุณแพ้วฮะวันนี้คุณจะทำอะไรให้เชฟกินฮะ
ซี่โครงย่างไงไม่เห็นหรอ
คุณย่างอย่างนี้ไฟแรงอย่างนี้คุณคิดว่าหมูข้างในมันจะสุกหรือเปล่า
ผมไม่ถูกก็แล้วแต่เชฟจะกินได้ไหมล่ะ
นี่คุณให้เกียรติเชฟหน่อยนะผมเตือนด้วยความหวังดีเร่งมือฮะ
เอา แล้วไม่ให้เกียรติตรงไหนอ่ะ อ้าว ประสาทแดกแล้วว่าเชฟนี่ หาหมอบ้างนะกินยาบ้าง
เหลือเวลาอีก5 นาทีเหลือเวลาอีก5 นาทีคุณแค่ย่างหน้าเดียวเองอีกหน้าหนึ่งคุณยังไม่พลิกกลับคุณคิดว่ามันจะสุกทันหรือเปล่าฮะ
เอา ถ้ามันหมดเวลาแล้วเชฟก็กินตามนั้นเลย
คุณต้องมีความรับผิดชอบต่อผู้กินนะผู้กินไม่สามารถกินของดิบนะฮะเตือนแล้วฮะโอเคฮะ
เชฟมาเตือน2 รอบแล้วนะ
ที่ผายน่าจะของขาดยาหมดแล้วดูทรงแล้วดุจริงๆ
ข้างในยังไม่สุก ไฟแรง
ตอนนี้ซี่โครงเริ่มแห้งแล้วแต่ว่าแพลวหน้าเริ่มมัน ตอนนี้มีอะไรให้ทำกินก็ทำกินไปก่อนนะใครอยากส่งอะไรมาให้เรารีวิวก็ส่งมาได้นะวิขอสปอนวิของานนั่นแหละเริ่มแห้งแล้วเห็นไหม
ถ่ายโดยผมเอิร์ธ PKY
PYK
PYK โอ้โห
PYK นี่คือจำชื่อ
ลงไปแค่ 2เพลงอะเนาะเปิดมาเป็นปีอะมันก็เลยจำไม่
AKA เองไม่ได้
เรารอติดตามเพลงที่สามก่
ได้ เราไปฟังเพลงที่ 5เลยใช่ไหม
อนจะปล่อยเพลงที่สามอ่ะ
อ่ะ
นั่นแหละอย่างที่พี่แพรพูด
เอ้าขอโทษพี่เล่นไปแล้ว
เวอร์ไปรีบแย่งน้องเล่น
เดี๋ยวเรามาเช็คดูดิว่า กินได้ยังเฮ้ย
เฮ้ยมีลุ้นนะเนี่ยมีลุ้นนะเนี่ย มีลุ้นว่าจะไม่สุกนะเนี่ย
มาครัชมาครัชมาเอาซี่นี้ก่อนเลยเล็กๆอันนี้ยืนย่างจนหน้าแห้งหมดแล้วนะคะ นี่สุกไหม แดงๆนิดนึงอ่ะ
ได้อยู่นะหอมเลย
หอมเลยจะกินเฉยเลยนะ
อืม
ร้อน แต่ว่าเค็มกำลังดี
รสชาติใช้ได้ใช่ไหม
รสชาติได้ แต่ว่า ใช้ได้ เฮ้ยนุ่มอ่ะ
อือฮึ
แต่ว่าอีกหน่อยน่าจะแห้งร่อน
เสร็จแล้วได้กินสักทีนะฮะ ดูตอนกลางคืนก็น่าจะหิวตามอีกแน่นอน
อ่ะพอละเพื่อนเรากิน
ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องสมใจอยากเลยนะ EP หน้าเดี๋ยวมารอดูว่าเราจะไปทำเมนูอะไรกินอีกในยามดึกนะฮะ ไป